ต่อไปนั่งสมาธิในท่าที่โยมถนัด จะนั่งพับเพียบก็ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่งพับเพียบไม่ได้ก็นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิก็นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ก็นั่งไม่ได้นั่งแบบไหนก็ได้ แต่จัดระเบียบกาย ตั้งกายตรงๆนะวางมือซ้ายที่หน้าตักของตัวเองมือขวาทับบนมือซ้ายปลายนิ้วมือชนกันเบาๆหลับตาลงกำหนดลมหายใจ หายใจออกพูดหายใจเข้าโท หายใจออกพูดหายใจเข้าโทเรียกว่าปัด จัดระเบียบกายให้ดีงามให้สวยให้งาม แล้วก็ภาวนาพุทโธให้เกิดสติ เกิดสัมปชัญญะแล้วก็จัดระเบียบกาย เราได้มาถวายภัตตาหารโยมมีความตั้งจิตตั้งใจ นำอาหารข้าวนาข้าวปลานาน้ำ ทำมาด้วยความเจตนาอันดีงาม จัดมาอย่างสวยงามต้องการให้พระได้ฉับได้ฉันจัดนู่นจัดนี่ส่งนู่นส่งนี่เพื่อให้ท่านได้ ได้ขบได้ฉันมีความปรารถนาดี นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของภายนอก ตามภาษาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกอามิตรบูชา ท่านก็ไม่ได้สรรเสริญแต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ท่านสรรเสริญปฏิบัติบูชา ทีนี้การปฏิบัติบูชาโยมก็ต้องถวายและสิ่งต่างๆที่ให้เกิดเป็นประโยชน์กับตัวเอง ถวายความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยาความเครียดแค้นอาฆาตชิงชัง โยมจะไม่อาฆาตชิงเครียดแค้นอาฆาตชิงชังใครจัดระเบียบไอ้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ดีอะไรไม่ดีไม่งามเอาละถวายต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วจะไม่คิดเครียดแค้นอาฆาตชิงชังใครจะมีจิตตั้งจิตตั้งใจที่จะมีเมตตาอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ไม่ตนีทีเหนียวไม่เห็นตนเองดีแล้ว ถ้าเราปฏิบัติตรงนี้ได้เหมือนกันเราได้ถวายข้าวปลานาน้ำอันสวยงามอันเลิศรส แต่เรานำกายวาจาจิต นำสติพิจารณาถึงความโกรธความเกลียดเครียดแค้นอาฆาตชิงชังเหล่านั้นไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่สาร แก่ชีวิตไม่ทำให้ไฟพิษมีความสุขเลยโกรธก็ดีโมโหก็ดีทะเลาะเบาะแว้งกันก็ดีไม่เป็นความสำคัญเลย ทีนี้เรามานึกถึงอาหารที่โยมมีความปราณีตจะจัดหาสิ่งของต้องประสงค์ ให้พระได้ขบฉันทีนี้โยมก็ไปถึงนึกถึงการประพฤติปฏิบัติของเรา อะไรที่ไม่ดีไม่งามเราก็ไม่เอาขึ้นมาใช้ ไม่เอามาเหมือนกับว่าเราไม่เอามาถวายพระนี่แหละ สิ่งไม่ดีเราก็ไม่เอาถวายพระ ถ้าเรามองกลับไปย้อนอีกทีนึงสิ่งที่มีอารมณ์ไม่ดีนิสัยไม่ดีเราก็ไม่เอาออกมาใช้ พอออกมาใช้แล้ว ทุกโทษก็ขึ้นแก่เรา ทำยังไงได้อย่างนั้นความโกรธความเกลียดความเครียดแค้นอาฆาตชิงชังความรู้สึกนึกคิดต่างๆ พฤติกรรมการกระทำเรานี่แหละ โรคภัยไข้เจ็บที่ว่าเออเราเป็นกรรมอะไรนอกถึงเป็นโรคแบบนี้เป็น สุดท้ายเรามามองให้ดีๆพิจารณาดีๆก็พฤติกรรมของเรานี่แหละ พฤติกรรมการกระทำนิสัยที่เราใช้แต่ละวันแต่ละวันนี่แหละ ทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ถ้าเรามาฝึกสมาธิมาฝึกสติฝึกปัญญามีความเข้าใจในการใช้ชีวิต ตรงนี้มีความสำคัญถ้าเราฝึกสมาธิบ่อยๆเพราะสมาธิไม่ได้ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรมากมายเลย เห็นเพื่อการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขมีสติมีปัญญาในการใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าจดเย็นเย็นจดเช้าความรู้สึกนึกคิดยังไงถึงให้เปิดเกินเป็นประโยชน์เป็นสาระกับตัวเองไม่เป็นทุกข์เป็นโทษกับคนอื่น ตั้งความรู้สึกดีๆตื่นเช้าขึ้นมาคิดดีพูดดีกับสามีภรรยาบุตรธิดามีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ไม่คิดเครียดแค้นอาฆาตชิงชังกัน ทำความรู้สึกดีๆกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายมีสติมีปัญญาในการชีวิตคิดถูกพูดถูกทำถูกแค่เนี้ยถ้าโยมทำได้โยมจะมีความสุข ไม่ได้ตั้งสมาธิเพื่อให้เห็นนรกเห็นสวรรค์แล้วไป เกิดเป็นผู้มีเป็นผู้วิเศษสามารถกำหนดนู่นกำหนดนี่ได้แต่จริงๆแล้วพอไปพอไปรู้ไปเห็นมากก็มาใช้นิสัยไม่ดีพฤติกรรมไม่ดีก็มันไม่เป็นสิ่งที่ดีอยู่เลย ฉะนั้นการปฏิบัติที่ดีคิดดีพูดดีทำดีเป็นสิ่งมีผู้มีสติมีปัญญาในการใช้ชีวิตเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุด เอาละพอสมควรในการนั่งสมาธิภาวนาหายใจออกพุทยาวๆหายใจเข้าโทลึกๆหายใจพุทออกพุทยาวๆหายใจเข้าโทลึกๆเอาความรู้สึกมันอยู่ที่มือขวามือซ้ายเลื่อนมือขวาช้าๆจับหัวเข่าข้างขวาเลื่อนมือซ้ายช้าๆจับหัวเข่าข้างซ้ายพนมมือขึ้นสาธุเราได้ทำความดี